สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับในเรื่องของผักสลัดนะครับเมื่อเราปลูกผักสลัดครบอายุสามสิบวันในแปลงนะครับสิ่งหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิตเข้าสู่โรง packing house นะครับซึ่งกระบวนการเก็บผักสลัดเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือเราต้องเก็บผักก่อนที่ผักจะหายใจ การการที่ผักหายใจคืออากาศร้อนนะครับอากาศร้อนเจอแสงแดดผักจะเริ่มคลายความร้อนนะครับซึ่งที่นี่เราจะเก็บผัก ให้เสร็จก่อนแปดโมงเช้านะครับเพื่อหยุดกระบวนการหายใจของผักเพื่อไม่ให้ผักของเรามันเสื่อมคุณภาพเร็วนะครับซึ่งผัก ของเราเนี่ยที่เห็นคือผักสลัดนะครับผักสลัดที่เราปลูกลงในแปลงตามคลิปนะครับแล้วก็ การจัดการแล้วก็การเก็บเกี่ยวซึ่งการเก็บเกี่ยวสิ่งที่สำคัญคือทำยังไงให้ผัก ไปถึงโรงแพ็คมีคุณภาพทำยังไงให้ผักที่ไปถึงโรงแพ็คเกิดการปนเปื้อนน้อยที่สุดและ ลดการสูญเสียให้ได้มากที่สุดนั่นก็คือหนึ่งนะครับกระบวนการวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการเก็บเกี่ยวหนึ่งคนเก็บเกี่ยวต้องเข้าใจว่า ทำยังไงให้ผัก สะอาดที่สุดนั่นก็คือหนึ่งต้องมีวัสดุรองนะครับจะเป็นกระสอบนะครับ เราจะไม่ตัดผักวางไว้กับดินเลยเนื่องจากว่าการตัดผักวางไว้กับดินทำให้ใบของของผักเนี่ยเปื้อนดินนะครับพอผักเปื้อนดินเสร็จปุ๊บก็จะเปื้อนไปเรื่อยๆก็จะไปสัมผัสกันก็จะเกิดขั้นตอนกระบวนการในเรื่องของการล้างผัก ทำผักอินทรีย์นะครับเราจะไม่ล้างนะครับเพราะการล้างเนี่ยมันทำให้ผักเน่าเร็วบางทีเราล้างแล้วมันมันเปียก ในโรงแพ็คพอเปียกเสร็จปุ๊บเราแพ็คใส่ตะกร้ามันจะทำให้ผักเนี่ย เก็บ เก็บไว้ได้ไม่กี่วันก็เริ่มจะเน่าเปื่อยนะครับซึ่งผักของเราเนี่ยจะไม่ล้างนะครับก่อนถึงส่งให้ถึงลูกค้าเนี่ยเราทำการตัดระวางด้วยกระสอบนะครับเราจะตัดแต่ง นะครับเอาสิ่งที่เราไม่เอามันมันจะมี เอ่อเวลาเราตัดก็จะมีใบเลี้ยงคู่ ใบที่มันเกิดโรคเราจะตัดแต่งออกให้เป็นผักที่พร้อมส่งเลยนะครับ แล้วก็วางใส่กระสอบนะครับพอวางใส่กระสอบเสร็จปุ๊บก็จะเป็นการเรียงลงในตะกร้านะครับซึ่งสิ่งสำคัญคือตะกร้าก็จะวางไว้บนกระสอบเหมือนกันเพราะถ้าเราเอาตะกร้าวางไว้กับดิน ก้นตะกร้าก็จะสัมผัสกับดิน พอสัมผัสกับดินเสร็จปุ๊บเวลาเราขนย้ายเราก็จะซ้อนตะกร้านะครับตะกร้าที่หนึ่ง ก้นตะกร้าติดกับดินก็จะมาสัมผัสกับผักในตะกร้าที่หนึ่งตะกร้าที่สองนะครับซึ่งทุกอย่างเราจะโปรเทคนะครับในเรื่องของความสะอาดนะครับความสะอาดก็คือต้องมี ภาชนะรองนะครับต้องมีวัสดุรองนะครับไม่งั้น ผักเราจะปนเปื้อนเยอะ พอเราทำสะอาดไปจากแปลงนะครับมันจะทำให้ง่ายต่อการแพ็คนะครับคนอยู่ในโรงแพ็คนะครับพนักงานแพ็คก็จะทำงานได้รวดเร็ว ไม่ต้องมาล้างไม่ต้องมาเช็ดนะครับพอไปถึงผักมันสะอาดนะครับ พอผักสะอาดอย่างนี้นะครับก็สามารถแพ็คลงในตะกร้าได้เลยนะครับนี่คือสิ่งสำคัญของการจัดการหลังการปลูกการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวนะครับทำยังไงจะทำให้ผลผลิตบอบช้ำน้อยที่สุดนะครับ ทำยังไงจะทำให้ผลผลิตมีคุณภาพไม่เสียหายเวลาเรียงจะเรียงอย่างนี้ไม่ได้นะครับก็ต้องเรียงลายนอนนะครับลงในตะกร้าเพราะถ้าเราเรียงลายนี้นะครับก็จะทำให้ผักเนี่ย มันบานหน่อยอย่างนี้แล้ววางซ้อนไปปุ๊บก้านใบก็จะหักนะครับพอหักเสร็จปุ๊บก็ต้องตัดแต่งออกแล้วก็เสียหาย เราเก็บไปร้อยกิโล หลังจากตัดแต่งเสร็จไม่ควรจะสูญเสียเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นคือกระบวนการเรียงลงในตะกร้านะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญของการเก็บผักวันนี้คือ ผักแต่ละช่วงฤดู ผลผลิตไม่เท่ากัน ถ้าช่วงหน้าฝน ผักก็จะมีปัญหาถ้ามันครึ้มนะครับผักก็จะขึ้นยอดเพราะการ ได้รับแสงไม่เพียงพอก็จะเรียวหน่อยนะครับแต่ถ้าผักหน้าหนาวเนี่ยหนึ่งโรงเรือนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลต่อขอบนะครับใน สามสิบ วันที่เราปลูกลงลงในแปลง นี่คือวันนี้เราก็มาเก็บผักนะครับผักสลัดซึ่งเราจะเก็บตอนเช้า ผักต้องเข้าโรงแพ็คก่อน แปดโมงเช้า นะครับเพื่อให้ผักได้ไปอยู่ในห้องแอร์นะครับพอแพ็คเสร็จก็จะเข้าสู่ห้องเย็นนะครับตามคลิปถัดไปที่จะถ่ายให้นักศึกษาดูนะครับว่า กระบวนการจัดการผักอินทรีย์ที่มีคุณภาพนะครับ และก็สูญเสียน้อยที่สุดเรามีกระบวนการก่อนจะถึงส่งให้ถึงลูกค้าปลายทางเนี่ยเราทำกันยังไงนะครับเราไม่ใช่ว่าเก็บปุ๊บตากแดดแล้วขนส่งโดยรถ นะครับเราจะมีกระบวนการขนส่งโดยรถห้องเย็นด้วยซ้ำนะครับก็คลิปนี้ครับก็จะเป็นกิจกรรมการเก็บผักสลัดอินทรีย์นะครับ ครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ